สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำ สินค้าของร้าน Ucall ก็คือจะเป็นกล้อง Analog นะครับ กล้อง Analog เนี่ยยี่ห้ออ่า HIKVision ที่ทางเราจำหน่ายอยู่ จะเป็น ลักษณะจะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัว อาจจะเป็นตัวจะจะเป็นตัวกล้องตัวนี้ก็พันพันแปดร้อยแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยก็คือจะความคมชัดสูง ก็จะตัวอยู่ที่ สองพันสองร้อย ส่วนตัวกล่องเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากล่องเป็นกล่อง กล่อง DVR นะครับ กล่อง DVR นี่คือมีหน้าที่ ใส่ บันทึกบันทึกกล้อง ส่วนตัว Analog เนี่ย จะเป็นจะเป็นสายเคเบิลอ่าอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Analog ตัวนี้จะใช้สำหรับติดภายใน ติดบนเพดานอย่างนี้ แล้วส่วนตัวนี้ก็ตัวใหญ่หน่อย ก็ติดภายนอกก็ได้ ตัวติดภายนอกก็คือว่าติดติดภายในก็ได้ที่เกิดว่าเลนส์จะใหญ่ แล้วก็จะชัดกล้อง Analog นี้ก็จะมีความคมชัดตั้งแต่ หนึ่งล้านพิกเซลสองล้านสามล้านสี่ล้านนะครับ จะจะจะแต่ยี่ห้อ HIKVision ที่เราจำหน่ายเนี่ยจะเป็นราคาจะเป็นของพรีเมียมนะครับจะราคา อ่าจะสูงนิดนึง แต่ว่าถ้าถ้าเกิดถ้าลูกค้าไปเจอกล้องราคาห้าร้อย หกร้อยอะไรเงี้ยหรือว่าเก้าร้อยอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่หนึ่งล้านพิกเซลนะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นที่ราคาต่ำมา ไปกว่านี้ วิธีการใช้งานเนี่ย ตัวสายนะครับ ตัวสายตัวสายตัวเนี้ย เราก็ต่อเข้ากับ เข้ากับกล่อง เราก็จะมีสายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สายเป็นต่อจากต่อจากทางด้านหลัง อ่าเดี๋ยวผมจะ ดูให้ดูกล่องทางด้านหลัง สังเกตว่าทางด้านทางด้านตัวตัวนี้สายสายเคเบิลนะครับ สายเคเบิลเนี่ยซึ่งต่อเข้ากับอ่ากล้องนะครับ กล้องตัวนี้เราสามารถต่อสายเคเบิลตัวนี้ เสร็จแล้วตัวตัวนี้ก็จะเป็น power adapter ต่อต่อไฟนะ ต่อไฟเลี้ยงไว้ ส่วนสายนี้จะเป็นสาย วี จี เอ ก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรือว่าต่อจะเป็นจอทีวีก็ได้เพื่อแสดงผล ตัวนี้ก็เป็นจะเป็นเมาส์นะครับ จะเป็นเมาส์ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวสาย power สาย power ก็คือสายสายไฟนะครับ ข้างในกล่องเนี่ยจะเป็น จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ เราก็ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไป แล้วก็ทำการ พอพอใส่เข้าไปเนี่ย เราก็จะมาดูตัว ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ของผมหน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดูเนื่องจากตัวนี้จะเป็นกล้องตัวเดียวนะครับ เราก็จะดูผ่าน หน้าอย่างนี้ได้ผ่านหน้ากล้อง เสร็จแล้วกล้องเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเป็นกล้องที่หมุน pan ได้ก็จะหมุน pan ได้ แต่ว่าตัวนี้จะจะหมุน pan ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น กล้องตัว ที่ต่อแล้ว ลักษณะสายก็จะเป็นลักษณะเป็นเป็นสายอย่างนี้นะครับ เป็นสาย นี่ก็จะเป็น เป็นความคมชัดของ ของตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ของกล้องกล้องเนี่ยเราสามารถที่จะ ปกติเราออกมาเนี่ยจะมีเนื่องจากตัวนี้จะเป็น สิบหก channel สิบหก ตัวตัวนี้แต่ว่ากล้องตัวนี้จะต่อตัวเดียว ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สี่ก็เป็น สิบหก ถ้าเกิดต่อหมดทั้ง สิบหก ตัวเนี่ย ก็จะสามารถก็จะโชว์ จะก็ก็จะโชว์ได้คราวนี้เราก็มาดูตัวอื่นนะครับ เมนูหลัก เข้ามา ครับตัวเราก็มาดูหน้าจอชัดๆนะครับอ่าว่าจะเป็นอะไรบ้างนี่ก็จะเป็น ภาพถ้าเกิดกล้องที่ชัดเนี่ย จะลักษณะ กล้องจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับอันนี้ก็คือจะเป็น จะเป็นตัวที่ชัด แต่ถ้าเป็นตัวไม่ชัดเนี่ยภาพก็จะ อาจจะไม่ อาจจะไม่คมแบบนี้ แล้วเราลองมาเล่นซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์เนี่ยเข้าไป เมนูหลักบ้าง เมนูหลัก ปกติเขาก็จะให้ใส่ รหัสผ่านนะครับ ผมใส่รหัสผิดนะครับ เขาก็จะให้ใส่รหัสใหม่ อ่าเข้ามา เข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะ เล่นย้อนหลังก็ได้นะครับหรือว่า export ไฟล์เป็นอะไรก็ได้หรือว่าไปดูดูบันทึก ตัวนี้ก็จะเป็นหรือว่าตั้งค่าอะไรบางอย่างนะครับ สมมุติว่าเรา อ่าให้เป็น เล่นย้อนหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ เล่นย้อนหลังเป็นกล้องตัวไหนนะครับ เราก็คลิกเป็นเวลา เราก็โยงตัวนี้เป็นว่า เราที่อยากจะเราก็กด play นะครับ ตัวนี้จะไม่มีวิดีโอนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพ ย้อนหลังนะครับเราก็เลือก เลือกได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับนี่เป็นภาพตัวตัวนี้ก็จะก็จะเป็นวันนะครับ จะเป็นอาจจะเป็นวันนี้เป็นวันอื่นวันไหนอะไรทำนองนี้แล้วเราก็กด replay เอาใช่ไหมครับ กด replay เอา นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเกิดจะสีฟ้านี่ก็จะเป็นปกติ ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็จะเป็นสีแดงอะไรเงี้ย แล้วก็ก็กดเหมือนเหมือนเหมือนเล่นเป็น อันนี้เป็นกด play ใช่ไหมครับกด forward ก็ได้ หรือว่ากด stop อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นจะเป็นภาพเดี่ยว จะเป็นแค่จอเดียวอะไรเงี้ย การแบ่งหน้าจอจะเป็นเฉพาะสองหน้าจออะไรเงี้ยก็ได้ก็ได้นี่ครับ จะจะเป็นจะเป็นทั้งหมด หกหน้าจออะไรเงี้ยก็ได้ การแบ่งหน้าจอสามคูณสามนี้ก็ได้ ถัดไปการสลับภาพนะครับ หรือว่าในการแบ่งหน้าจอเนี่ย เราสามารถที่จะ move ได้นะครับ จากตรงนี้ไปไว้ตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ไปไว้ตรงตัวอื่น นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ จะค่อนข้างเสถียรนะครับ แล้วก็เราก็จะบันทึกเมื่อเฉพาะเมื่อการเคลื่อนไหวก็ได้ หรือว่าจะบันทึกต่อเนื่องก็ได้นะครับ หรือการตั้งค่าอย่างอื่นนะครับ เป็น output mode อะไรนะครับ ตัวนี้ผมก็จะบอกคร่าวๆ ครับ อันนี้เป็นการสาธิต การติดตั้งกล้องแบบง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพียงแต่ว่ามันจะยากตรง forward port แล้วก็เพื่อที่จะดูในมือถือหรือว่าดูทางเบราว์เซอร์ดูทางอินเทอร์เน็ต กล้องเนี่ย แต่ว่าจุดจุดหนึ่งที่ว่ากล้อง Analog นะครับ จะอาจจะด้อยกว่ากล้องดิจิตอลนะครับ เพราะว่า กล้อง Analog เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกๆของกล้องวงจรปิด หลังๆก็จะพัฒนาเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมาจะเป็นระบบดิจิตอลระบบ ไอ พี ก็จะเป็นต่อสายแลนเป็นเป็นกล้องอินเทอร์เน็ตเป็นเป็นกล้อง Wi-Fi กล้อง ไอ พี เนี่ยจะมีความคมชัดมากกว่า จะเป็นการติดต่อสื่อสารแบบสองช่องทาง แล้วก็ที่แตกต่างอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ จะสามารถ ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วมีซอฟต์แวร์แล้วดูจากคอมพิวเตอร์อัดเข้าคอมพิวเตอร์ได้ นี่จะเป็นความแตกต่าง ส่วนที่ไม่เหมือนกันก็จะดูทางมือถือได้นะครับ แต่ว่ามือถือแอปที่ออกมาของกล้อง ไอ พี เนี่ยจะมีความจะมีจะมีละเอียดมากกว่านะ เช่นการการเตือนการโทรนะครับ หรือว่าจะมีลูกเล่นอ่า หลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญจะดูย้อนหลังนะดูดูดูย้อนหลังทางทางมือถือ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นกล้องแบบ Analog เป็นแบบเป็นแบบง่ายๆนะครับ เทคโนก็ ก็พอใช้ได้นะครับ เมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับ กล้อง ไอ พี วันนี้ร้านยูคอก็จะรีวิวสินค้าตัวกล้อง Analog ยี่ห้อ HIKVision ถึงซึ่งถือว่าเป็นยี่ห้อของ อ่าเป็นเป็นของคนจีนนะครับ หลังๆพัฒนาก็จะให้ฝรั่งพัฒนาไป อาร์ แอนด์ ดี ก็จะไปอยู่ที่อเมริกา ก็ถือว่าเป็นกล้อง พรีเมียมที่ที่บอก วันนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ สวัสดีครับ